กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนัดพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งแห้ง ฝนตกแห้งอะเลียโลพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้น้ำบกแล้ว ฝนตกน้ำจนหงพี่น้องพอ หน้าถนนหนทางพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังค่ำๆมืดๆอยู่ตอนนี้เนาะ ยังครึมๆอยู่ตอนนี้ ฟ้าก็ยังฮ้องอยู่พี่น้อง <coughs> ฟ้ายังฮ้องอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกปานนี้ มื้อแลง ทางเบิ่งบางทีสิไปหาจับอึ่งได้พี่น้องเอ้ย สิไปหาจับอึ่งได้มื้อแลงนี่พี่น้อง ย่างออกมาหน้าทางค่ะ ป้าน้ำพี่น้องเอ้ย <coughs> น้ำหงทีบ หมู่บ้านน้องนัดฝนตกแฮงเด้อพี่น้องเด้อ อากาศครึมๆมื้อเช้านี่ก็คิดว่าฝนสิยังบ่ตกยังสิครึ้มซื่อๆเพราะว่าฝนตกแฮงแฮง ฝนตกแฮงอีหลี หน้าเฮือนก็เปื้อนเปื้อะพี่น้องเอ้ยเปื้อะเปื้อน <laughs> เปื้อะเปื้อนหน้าเฮือนพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เจินนั่งอยู่ หาก็กินข้าวเช้าแล้วพี่น้อง ฝนตกลงแต่เฮือนก็บ่ได้ อัปเดตอาการ อากาศบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ อัปเดตบรรยากาศบ้านเมือง ให้ได้ชมวิว คือตอนนี้หนทางก็เปียกเปื้อนพี่น้องเอ้ย ไปไสสุก โอ้ ไปเอาข้าวว่าซั่น <coughs> ลักถ้าพ่อก็สิแก่ไปเบิดแล้วเนาะ ตักตายก็ได้เพิ่นใกล้สิได้ปลูกมันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ใกล้สิปลูกมันแล้วคือว่า ป๊าดโธ่
สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
ฮะ สิใส่ ถ้าพ่อน้องก็เลยมาเพิ่นไปนา มาจับซอย
เฮาบ่ได้ไปหาแมงแคงบ่ ฝนตกนั่นนี่แมงแคงมันง่อมนะเขาเจ้าว่า
โอ้ย
ส่วนบ่ตายพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงพี่น้องโอ้ยงามข้ามก็ตกลงอะนะ แนน มาแต่หายังลอย ได้บ่ เอายังเกาะ เออ บ่าวตายกำลังเก็บ เมียนแล้วก็เพิ่นเฮ็ดไปซักพี่น้องอันนี้เฮาก็บ่ฮู้ เฮ็ดหยังเกาะ
สิใส่อ่างล้างถ้วย
สิใส่อ่างล้างถ้วย โอ้ สิใส่อ่างล้างถ้วยพี่น้อง
อ่างล้างถ้วยล้างจาน
แก้มบุ๋มขึ้นมายังแก้มบุ๋ม
สวัสดีป้าลุง
โอ้ผ้าห้องวุ่นๆพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปก็จักสิยังได้ลงบ่หรือแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็ใส่โหมดบินไว้เรียบร้อยแล้วแหละ
ได้
เอาแบบใดดี
เพิ่นจอดใส่อ่างล้างถ้วยพี่น้อง
เอาแบบใดดีเอาแบบตั้งบ่หรือเอาแบบ นั่น
ให้แบบเชื่อมครับบ่ เจาะบ่
โอ้
ชอบบ่ชอบเลย
ฮะ
บ่ชอบ
บ่ชอบเชื่อมบ่ แต่เอาบ่ได้บ่
มันบ่สูงไปนะ มันบ่สูงไปติ
บ่
ก็ได้เผื่อเด็กน้อยล้างมือนำ
คนน้อยมันต้องมาล้างเดี๋ยวนี้
เอามามึงด้วยนะเอามามึงด้วยนะ
ใกล้ๆหน่อยนะ
ซื้อเท่าไรอ่างล้างนี่
2,000
เออ 2,000 บาทพุ่นนะพี่น้อง
ค่า2,200ต่อเลย2,000
เออ2,200ต่อเรือ2,000พุ่นนะ ของซื้อของขายก็ต้องมีต่อเนาะ
บ่เป็นบ่
กูบอกให้ไปนี่
เออ
อืม
ผูกก็นั้น ผูกกว่า ผูกกล่องมัน
สิงบ่ เอาหลอกมาก่อน
รอโคมหลายๆอันน่ะไปสากไว้เทื่อแมลงได้ไปเยือง
เฮาสิไปซื้อ
อืม
ช่วยบ่ตายไป
เอานี่หันนอกมันตึงเขาเลยเป็นหยัง
อันก็นั่นแหละ
เนาะ สบายดีป้าลุง
อืม
ไม่ใช่ว่าโอเค การเขาดึงเข้ากับอันนั้นมันก็
ลอยมาพี่ลอยมาพี่มันจะบ่เกะกะหรือเปล่า โอ้จอดเละสิเฮ็ดกันแบบนี้ข้างในล่ะ
เบอร์10
อุปกรณ์จอดเพิ่นก็ได้นะพี่น้อง ยังยายอยู่เนาะ
บ่ยาก ยิงน็อตปืดกับช่องโต
เออก็ได้นะ
ยิงแค่อยู่ทั้งเทิงฮะ
จับลงอีกสิ
ทั้ง
จับติดเลย
<coughs> นั่นแหละมันจะหมกเคลื่อนที่
จวดลงเลยจึ๊บ มาจวดไปติดเลยติดตึกเลย
อ่างล้างถ้วยล้างจาน
นั่นแหละวะ ข้าว่าที่ได้เอา
จำพาก็ได้
ฮะ
อ๋อเอาจำพาพี่ก็ได้ แล้วแต่
จำได้แต่หน่อยเดียวได้
จำนี่ก็ดีกันนะ
บ่
บ่ได้ก่อขึ้นบ่ บ่ได้ก่อปูนขึ้นแล้วจังซบลงใส่แบบนี้บ่
บอก
สิเฮ็ดแบบนี้เลย
เห็นแบบโล่งๆเลย
เฮ้ย
อะเด
บ่คักนะ
อ้าว
ต้องก่อขึ้นเฮ็ดคือบ่ดังพื้นดังไผนี่
โพดเห็ดเห็ดทั้งนั้น
เออนั่นแหละคือบ่ก่อขึ้น
เอามาเทียบมึงด้วยนะ
ก่อขึ้นคือเป็นอ่าง
เอามาใส่มึงดู
บ่ให้วันนี้
เอามาดู
บ่เจ็บทั้งพุ่น
เอามาดูพอเนี่ย
มาให้มันแบบว่ารับน้ำหนักนำกันมันจังบ่หนักสิเฮ็ดแบบนี้มันหนักแล้วแบบนี้
โอ้ยปานมาแบกแล้วมันนี่เอามาดู
นี่ตัวนี้จังสิเฮ็ดนี่บ่วางถ้วยอยู่นี้
เอามานี่ นี่นี่นี่ชี้อะไรเบิ่งนี่นี่นี่
ฮะ
นี่นี่
ทางนี้จังสิก่อนี่สิคนไว้แล้วนี่
นี่ นี่นี่นี่มันจะมีเสามันมาอีกอันหนึ่งนี่เห็นบอก
เออมีเสาอีก
สาวแบบนี้บ่
หลัดไว้นี่
เออ
ตัวนี้ก็มาใส่อันหนึ่งนี่นี่
มันก็แน่นแต่
นี่ ข้ามเมียนโอ้ย
ทางนี้น่ะบ่อนดังไผบ่ทางนี้
เออนี่เฮ็ดก่อเตาอยู่นี่
เอาไปก่ออันนี้มันก็หอมเขาไปก่อสนามก็หอมเขา
อืม
<laughs> มันกับบ่มีหงยางเลย
อืม
บ่อยเขาจะวางหม้อวางหยังจะวางนี่
อืม
เฮ็ดให้ใหม่มันอันนี้เอาไว้ ต้องการแบบด่วน
อืม
ได้เยอะหรอ
พอน้องอเนยเพิ่นซอยกันกับบ่าวตาย
มันจำหรอก
ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แกซิกว่านี่สิ
นี่เลย
บ่ใจบ่ตายก็เคยวางอยู่บ่หรือว่าแนวใด
ฮะ
ฮะ
โอ้ย
ก็แล้วมีแต่ผู้ปื้อๆปาๆบ่จัก
ได้เบิดเลย
ใส่ได้เยอะ
<laughs> เว้าหยอกซุเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ถึงว่าแม่นช่างอาชีพแต่ว่าการพ่อเห็ดเป็นอยู่ดอก
เขาเอาความคิดยังได้อยู่ใช้สมองคิดเอา
อืม <laughs>
ว่าถ้าบ่แม่นช่างอาชีพก็เห็ดเป็นอยู่ดอก
อืม แสดงว่าก็วางใจได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ซุเพิ่นเฮ็ดเป็น ป้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อยากพาเอาเห็นเนาะ พ่อแม่น้องอเนยสิคลอดแล้ว บ้านก็ยังบ่ได้ใส่ครัวก็ยังบ่ได้แล้วห้องน้ำก็ยังบ่ได้เทเพิ่นเลยโอ้ยอุกใจนำหั้นนะ เพิ่นก็อยากเห็นน่ะมันแล้ว
เอาใจเย็น แต่ใจอ่อน
มาใส่
จังได๋ก็คอยเฮ็ด
แหละ
พ่อได้
ไปเรื่อยๆแหละป้าเอ้ยใจเย็นๆเด้อ
ตึง
ชุดเดียว
ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้
ชุดเดียว
อันนี้เครื่องครัวของเพิ่นบ่นี่บ่
ถ้ามันมีเกลียวตึงมันจะดึงถูกนะ
เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็สิแยกครัวเลย
ถ้ามันมีตัวตึงหรอก
เออมันชุดเดียวมันก็ได้
ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิมาอยู่เรือนเพิ่นเลยเนาะ
มันชุดฮอดตอนนั้นก็ได้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เรือนเพิ่นเลยแม่น้องอเนยก็ได้
แล้วใส่เล็กมันตึงเลย
นี่
หันไปให้ตึง
ง่ายแล้ว
เพิ่นก็อยากอยู่เรือนเพิ่นเนาะ
เขาใส่พวกนั้นเวลาหันนั่นแหละมันเฮ็ดบีออกบีออก
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ด บ่เฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ดแบบนี้นะ
ก้น อยู่ใช่ไหม
อยู่
น้องนัดก็อยู่กับสนีป่าพี่น้องเอ้ยแล้วกับหลานๆนี่แหล้วนี่
อันนี้ ตัวนี้มันถือคู่
หลานนี่แหล้วนี่
สบายดีป่าลุง
บอกนะ
บ่
เพิ่นก็บ่ได้คอยอยู่เรือนเพิ่นดอกหลานก็มาเข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะก็อยู่นำกันอึ้นๆ
เบิ่งโครงเล็กข้างได้เชื่อมออกอยู่จัก
ลูกหลานก็ได้ แพงคู่คน
เชื่อมอีกเส้นหนึ่งบ่
ใหญ่แล้วกิกกี้ก็ใหญ่แล้ว
แต่
เอาใส่มันก่อน
เริ่มสิเป็นสาวแล้วกิกกี้ก็นะ
มันแต่จะปลายหน่อยเดียวนะแต่ต่อเล็กออกมาอีกเป็นยัง
เราจะพาเฮ็ดได้เลยเอ้ย
ต่อบ่
เล็กเส้นน้อยได้บ่
จังได๋ก็เข้ามาเบิ่งมาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่า
ได้อยู่แต่ต่อมาอีกหน่อย
สองคนเพิ่นนี่สิเฮ็ดแนวใดสิออกมาแบบใด แล้วในไสท่อน้ำบ่อนปล่อยน้ำเด้ซะน้อยๆนะ
บ่ยังสิเจาะ
โอ
โอ้ย
ท่อพุ่น้
ยังสิเจาะอีกอยู่บ่
สิวางท่อพุ่น
มันไม่ยากหรอกนะ
บ่แต่น่ะเผื่อเพิ่นถามเข้ามาว่าในไสบ่อนสิเอาน้ำออกบ่อนล้างถุงล้างถ้วยเพิ่นยังสิเจาะอยู่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นยังสิเจาะให้น้ำล่วงออกอยู่ นั่นแหละเฮาจังว่าลุ้นชมไปนำกันเรื่อยๆว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใด
ตา เอาขี้
มื้อแลงจังว่าอึ่งสิออกบ่จักเนาะฝนตกเนาะ
ยังบ่รู้
พาห้องอึ่งออกนะเขาเจ้า
มาไว้อย่าเบิ่ง
มาเออ
มันช้าในห้อย บอกว่าลุงเฮ็ดเวียกได้
<laughs> พอน้องอเนยพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่หลานเอา ขาครีมขาขา
กินทองค่ะ
เหลือง ครีมสองขาว่าติ โอ้อันนอดจับข้างแน่เนาะ
จับมันแหน่แถมมันก็บ่แน่นแล้วเนาะ
อืม
คันเฮาก่อก็ได้ดอกแต่ว่ามันหักเปลืองพื้นที่มันดูแคบๆนะ
ภาพขึ้นมาเบิ่งก่อนมันจิ้มหน่อยเดียวนะ เราต้องต่อมาประมาณ
แล้วมันออกมาก็เป็นนะ
ประมาณเส้นหนึ่งเพิ่นชน ก็คือว่าอย่างสั้น มันต้องขยับพุ่นน่ะเห็นบ่
เฮาก็บ่เคยมีพี่น้องเอ้ยเฮือนเฮาบ่เคยมีว่าล้างถ้วยแบบนี้
จำนี่นะ แต่ว่าเชื่อมเหล็กออกมาสิจอดนะโลด
เฮาก็บ่เคยเห็นเฮาก็มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
นะมันแตะบ่อยหลายหรือจอดได้บ่
ได้อยู่แล้ว ได้
ถ้าได้ก็เชื่อมแล้ว ยากยัง
เอาขามันก่อน เอาขามันก่อน
ขาคุณแทรกหรือไม่
ตอนนี้เพิ่นกำลังซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยวางแผน
มัดสาม
ว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดมันจั่งสิลงโตเนาะ
เส้นมัดสาม นี่เวิร์กเพิ่มนะ
เออเผื่อ
มันจะไม่นะ เอา
ยังไม่เสร็จ
เออจะทำให้ดู
เออ
เดี๋ยวก็รู้เอง
จะทำให้ดูว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ภาษาลาวแกมไทยด้วยนะ <laughs> พอน้องอเนยสิเฮ็ดหยังบัดนี้มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
จะทำให้ดูแล้วก็รู้เอง
บ่ตายสังเกตพี่น้องว่าพ่ออเนยสิทำได้บ่
จับทำ ย่องบ้า
เอ้ยสาวหัวแตกพี่น้องมาเฮือนเพิ่นก็บ่ได้ให้ออกให้หนีอีกเอ้ย
มาสบายดีปะลุงก่อน
เอ้ย โอ้ยมันคือได้ถ้วยงามแต่ว่าอ้ำคอเด้อถ้วยหั่นเด้อ
สบายดีพี่น้องอันนี้สบายดีปะลุงลูกเห็ดกินเห็ดกินเห็ดกินให้บ่ตายกินนี่ให้บ่เนยนี่
เชื่อ
สบายดีปะลุงก่อน
ได้ถ้วยงามมะลิอเนยหั่นนะ
สบายดีปะลุงงามๆก่อนแล้วลูก
นี่ยังปวด
โธ่
สบายดี สบายดีงามๆก่อนลูกสั่งแม่พาไปไปเอา
งามๆเอาใหม่เอาใหม่
ใหม่งามๆลูก
ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งงามๆเฮือนครัวเนยคืองามแต่ว่าอำอยากมาล้างถ้วยได้คะแนนนี้เออ
นี่มางามๆลูก
พูน
ใช่ว่ามี
อันเนยเฮาก็กินข้าวตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยแต่เฮาน่ะข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเฮาก็กินยาของกิน คือสิยังบ่ได้ตั้งง่ายนะพี่น้องเนาะ
โอ้ต้องใช้เวลา
คือสิยังบ่ได้ตั้งง่ายเอาล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะขอบพระคุณหลายๆสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเผื่อไว้นี่ก็ได้